ทีนี้กลับมาเรื่องคลายล็อกร้านอาหารเนี่ยนะครับ
ครับ
เท่าที่ดูเนี่ยผู้ประกอบการเท่าที่สัมผัสจากข่าวที่หลายๆสถานีโทรทัศน์ไปประมวลมาเนี่ย ผู้ประกอบการก็ happy นะมีหน้าตาสดใสแช่มชื่นมีลูกค้ามาอุดหนุนเนี่ยแต่เรามองว่าเฮ้ยนี่คือความหวังความสดใสบนความเสี่ยง
ครับ อืม
และความไม่แน่นอนหรือเปล่า
อืม
เพราะว่ากรณีนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นซึ่งอาจารย์ก็คงจะจำได้ว่า
ครับ
ก่อนหน้านี้รัฐบาลก็เคยมี คำสั่งปลดล็อกแล้วก็วันดีคืนดีก็เอาก็ล็อกกลับมาล็อกใหม่จนกระทั่งช็อกกันไปทั้งบ้านทั้งเมือง
ครับ อืม
คราวนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันว่าจะไม่มีการกลับมาล็อกใหม่ แล้วขณะเดียวกันความไม่แน่นอนในเรื่องของ การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยมันก็ยังหลอกหลอนคนไทยอยู่ทุกวี่วันตรงนี้อาจารย์จะมี
ครับ
คำแนะนำยังไงว่าเฮ้ยแล้วเราจะดูแลตัวเองป้องกันความเสี่ยงกับตัวเองยังไง บนความไม่แน่นอนแบบนี้อาจารย์ เออ
ถ้าจะเอาในมุมของผู้ประกอบการก่อนนะครับอันนี้ผมว่าผู้ประกอบการเนี่ยเขายอมรับความเสี่ยงแล้วครับพี่ผมว่านะครับ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าณวันนี้เนี่ยนะครับเขาก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในระดับหนึ่งเหมือนกันว่าคนทานก็กลัว นะ
ครับ
คนให้บริการหรือร้านอาหารก็กลัวนะครับผมยกตัวอย่างอย่างที่หลายๆร้านที่เขาเปิดตอนเขาก็มาอยู่มาได้ตอนที่ปิดกันขนาดนี้เขาก็บอก
ครับ เออ
เขาขายของอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาก็พยายามหาลูกค้าพยายามมี Delivery พยายามมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยนะครับก็บังเอิญว่าเขาก็อยู่ใน ทำเลที่ รอบเนี่ยนะครับพูดง่ายๆก็คือหลังพิงได้รอบ
ครับ
ก็คือมีชุมชนอยู่มีอะไรอยู่ซึ่งมีความต้องการที่จะ
เออ
ซื้อของอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็แค่รายได้ลดลงไปแต่ว่าก็ยังขายได้อยู่นะครับ
ครับ อืม อืม
ในขณะเดียวกันคนที่มาก็แทบจะไม่ได้สัมผัสอะไรกันเลยนะครับก็ส่งตุ้งใส่ตุ้งจ่ายตรงจ่ายตังนู่นไปมันก็ออนไลน์หมดก็สั่งซื้อทางระบบ
ครับ อืม อ่า
ไลน์แมนระบบอะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็แทบไม่ต้องใช้เงินสดอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะมาจามไอพูดคุยแพร่เชื้อมันก็ไม่มีนะเพราะฉะนั้นในแง่ของคนประกอบกิจการเขาก็จะเรียนรู้ในส่วนของ
ครับ ครับ อืม ฮะ อืม ฮะ อืม
ความระมัดระวังในส่วนแบบนี้แหละครับว่าถ้าจะต้องมีการให้บริการเขาก็จะต้องดูแลตัวเองนะก็ผมคิดว่าต่อไปทุกร้านอาหารถ้าเกรงกลัวที่จะไม่อยากให้พนักงานเป็นแบบนี้ก็คงต้องให้พนักงานใส่ถุงมือให้พนักงานใส่
อืม ครับ ฮะ อืม อืม
หน้ากากนะครับแล้วก็ผมคิดว่าต้องสัก2ชั้นนะครับหน้ากากผ้าแล้วก็หน้ากาก
ครับ อืม อนามัย
อนามัยเนี่ยชั้นหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็จะต้องให้พนักงานพูดง่ายก็คือจะต้อง
อ่า
ฉีดแอลกอฮอล์ล้างตัวบ่อยๆหรือ
อืม
อะไรยังไงก็ว่ากันไปเวลาเสิร์ฟอาหารหรือเวลาทำอะไรนะผมคิดว่าก็ต้องออกมาในรูปแบบนั้นถ้าทำได้นะครับ
อ่าฮะ ครับ เออ ครับ
ส่วนรูปแบบที่ ทางสภาอุตสาหกรรมเคยมีเกริ่นผมเคยอ่านคร่าวๆเนี่ยนะครับเช่นต้องให้คนฉีดครบ2เข็มนู่นนี่ไปเข้าไปอันนั้นผมว่าไร้สาระพี่
อืม ฮะ อืม
ครับ
เออ
อันนั้นผมว่าไร้สาระนะครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรครับคือถ้าคุณให้คนแค่ฉีด2เข็มเข้าไปเนี่ยวันเนี้ยมันมีคนฉีดอยู่8ล้านคนเองทั้งประเทศ
อืม ครับที่ได้ฉีดสองเข็มแล้วนะเออใช่
ทั้งประเทศนะครับพี่ ที่ฉีด 2เข็มแล้วมีแค่8 ล้านคนเอง
ครับ ครับ
นะครับไอฉีดเข็มเดียวนะโอเคมันเยอะก็จริงแต่ว่า
เออ
เข็มเดียวมันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะครับ
ครับ
แล้วแถมมันก็เดี๋ยวจะเกิดปัญหาอีกนะครับว่า ผมว่าก็ดีไปอย่างตรงที่ว่าที่บอกว่าจะให้อะไรประกาศสำนักอนามัยประกาศ
อืม
เงื่อนไขมาใช่ไหมคนเข้าไปในร้านยังไงก็ผมก็ว่าก็ดีไปที่ก็ยังไม่ประกาศ
ครับ เออ
แต่อนาคตจะประกาศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่บอกว่าให้2เข็มเข้าให้เข็มเดียวเข้าอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อืม ครับ
ซึ่งราชการไทยถนัดทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก
ครับ
ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยครับอย่างที่บอกนี่แหละครับก็คือว่าพอไปประกาศแล้วเนี่ยก็ไปประกาศแบบเงื่อนไขเต็มไปหมดเลยซึ่งมันปฏิบัติไม่ได้หรอกนะครับ
อ่าฮะ อืม ใช่
ถามว่านะครับ ร้านค้าที่เปิดออกมาเนี่ยจะมีคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนมากน้อยขนาดไหนก็ยังไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเขามีความระมัดระวังคนฉีดวัคซีนกับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมีโอกาสติดเหมือนกันนะครับ
อืม อ่าอ่าฮะ
คือพูดง่ายๆคนฉีดวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าฉีดไปแล้วจะไม่ติดนะครับพี่บ๊วย
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแง่แบบนี้ถ้าสังคมได้เรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันเนี่ยผมก็ยังคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าไปตีเส้นมากกว่าไปล็อกเขาไปให้เขาทำอะไรเลยเนี่ยเป็นต้นครับผมว่ามันจะเสียหายมากกว่าครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้ามองในมุมผู้ประกอบการวันนี้ผู้ประกอบการ
อืม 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 ครับ เออ เออ
พร้อมที่จะเสี่ยง นะครับและได้เรียนรู้มาในระดับหนึ่งผมเชื่อมั่นตรงนี้นะครับแต่ว่า
อืม ครับ ครับ อืม
ไอ้พวกผับบาร์พวกอะไรพวกนี้ถ้าให้เขาเปิดเต็มที่เนี่ยรับรองครับคุมไม่อยู่แล้ว <laughs> ไม่มีทางแล้วครับ
อ่าฮะ
กินเหล้าเข้าไปมันก็จบแล้วพี่บ๊วยมันไม่มีทางแล้วครับสติมันเหลืออยู่นิดเดียวอะไรแบบนี้นะครับไม่มีทางควบคุมเลยครับ
เออ เออ ระบบระเบียบเอาไว้ก่อนระบบระเบียบ <laughs> อยู่ในชักโครกไปก่อน
ใช่ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นถ้าผมเชื่อว่าคือถ้าเป็นร้านอาหารในลักษณะนี้มีการควบคุมป้องกันคือเขายังไม่ให้ขายไอแอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะก็ให้ไปกินอาหารไปอะไรไปแล้วก็
ครับ ครับ อ่า
มีจำกัดคนที่เข้านั่งในร้านครึ่งนึง 75% นู่นนี่ก็ว่ากันไปนะก็ยังดีกว่า
ครับ อืม
ไม่ให้เปิดนะครับ
อืม
ก็สามารถที่จะทำอะไรกันต่อไปได้ในระดับหนึ่งก็ลดความสูญเสียไปได้นะฮะแล้วก็เปิดตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ยัง
ครับ
กังวล หลายแทนหลายๆผู้ประกอบการเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลูกจ้างต่างๆเนี่ยกลับบ้านไปกันหมดเลยพี่บ๊วย
อืม อ่าอ่าอ่าครับ
ร้านปิดกันเยอะมากๆนะครับ
ครับครับ
มองเป็นบวกไปก็คือว่าคนที่เปิดมาช่วงนี้อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าลูกค้ายังกลับมาไม่มาก
อืม อืม
แต่ ก็ถือว่าจำนวน ร้านค้าที่มันหายไปเนี่ยมันก็จะทำให้ รายได้ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีขึ้น
ครับเออ
นะคือดีกว่าอยู่ครบ 100% นะครับแต่เพราะตอนนั้นก็จะแย่งกันขายแย่งกันอะไรแบบนี้ครับ
เออ ครับครับ
ก็เสียหายไปเยอะจริงๆครับพี่บ๊วยต้องยอมรับตรงนี้เพราะฉะนั้นในแง่ของคนผู้ประกอบการผมเชื่อว่าเขาเรียนรู้และเขา
เออ เออ เพราะว่า อืม
มีทางที่จะป้องกันส่วนคนที่เข้ามาถ้าเข้ามาอย่างมีสติลูกค้าที่มีสติถึงต้องแยกกันด้วยคือถ้าลูกค้าที่มีสติมาคืออยากมาทานอาหารอยากมา
อืม อืม ครับ ครับ เออ
ทานกับครอบครัวอยากจะมาเจอเพื่อนฝูงอะไรต่างๆแล้วก็กลับไปในระยะเวลาเคอร์ฟิวก็คือ
ครับ อืม
2 ทุ่มอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ เออ
ผมก็คิดว่าก็คงดีกว่าเดิมในระดับหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็ให้เขาดูแลตัวเองกันครับ
ครับ อืม อา ครับครับ